ค่ะฮูดวันนี้ก็วันดีนะจ๊ะ ขอให้มีความสุขมากๆ Happy Birthday นะคะ แล้วก็เป็นน้องรักและสวยตลอดไป มีแฟนรักแฟนหลง ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ รักน้องค่ะฮูซ่าฮูซี่
Birthday นะครับหนูนาพี่ศักดิ์อ่ะพยายามโทรหาหนูนาสองครั้งแล้วเพื่อจะ happy birthday แต่หนูนาไม่ยอมรับสาย คงมัวแต่สวีทกับหนุ่มใดอยู่ก็ไม่รู้นะ อะไรเนี่ย ก็ขอให้มีความสุขร่ำรวยร่ำรวย วันไหนว่างก็ไปกินหมูกระทะกับพี่นะ บ๊ายบาย
Happy birthday นะ Noona ขอให้มีความสุขมากๆ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงแล้วก็สวยวันสวยคืน โอเคค่ะ
Happy Birthday นะหนูนา มีความสุขมากๆ ความรัก happy รวยๆ เฮงๆ โอเคค่ะ
เย่เย่เย่ Happy birthday จ้ะหนูนา
Happy birthday เช่นกันหนูนา
ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้สวย ขอให้เลิศขอให้เชิด
ขอให้หยิ่ง ขอให้วิ่ง
Happy birthday จ้า
Happy birthday นะจ๊ะ มีความสุขสมหวังทุกประการจุ๊บ
ดีค่ะ สวยๆรวยๆเฮงๆ
Happy birthday จ้ะหนูนาทำอะไรมาเมื่อวานบอกมาซะ มีความสุขมากนะจ๊ะ โอเค
Noona วันนี้เรามีท่านผู้บริหารเดาสิจ๊ะว่าจะเป็นคุณจุ๋มคุณจริง MD เอ๊ะ หรือว่าคุณสุรีจะเป็นใครตามมาเลย เขาอยากจะ Happy Birthday เธอตามมาเร็วกรูสวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารเชิญค่ะ
อ้าวฮัลโหลว่าไงว่าไง ว่าไง มีอะไร อ๋อวันเกิดหนูนาเหรอ หนูนาไหนเนี่ย วันเกิดหนูนา เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดไอเด้อแค่นี้แหละ